สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับ จะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับ ให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับ หรือจะโทรสอบถามได้เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จัด EP พิเศษนะครับ มี 22 หมายเลขนะครับพี่ๆ ก็หมายเลขละ 200 พร้อมส่งเลยนะครับพี่ๆ วันนี้มาแบ่งปันนะครับ EP พิเศษนะครับผมบางหมายเลขนะครับพี่ๆ ก็จะมี 2 องค์นะครับ ก็คือแบบเป็นโปรโมชั่นเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆ เดี๋ยวเราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้กันนะครับ เป็นเหรียญพระเจ้าตากนะ เหรียญสวยมากๆเลยนะครับ พิธีใหญ่ปี 2521 นะครับ ผิวไฟเดิมๆเลยนะครับผม หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกโหและเกจิแบบปลุกเสกเยอะมากๆเลยนะครับพี่ๆนี่ ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญสวยมากๆเลยนะพี่ๆเหรียญพระเจ้าตากผิวไฟนี่คือแดงส้มเลยนะครับผมองค์ต่อไปก็เป็นพระพุทธโคดมหลวงพ่อขอมนะพี่ๆปี 05 อันนี้ก็หิ้งๆเดิมๆยาแดงยาขัดเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่บ้านๆนะครับ เก่าเก็บเลยนะครับผมเนี่ยท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับน่าเก็บมากๆในปี 05 ราคานี้ไม่มีเลยนะครับแล้วก็ได้พระพุทธโคดมปี 05 อันนี้เป็นเนื้อดินนะครับพี่ๆนี่สวยหลังยัน5โหผิวคือเดิมและหน้าตานะครับเด้งๆเลยนะครับพี่ๆนี่ สวยมากเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็ปิดได้เลยนะครับ200 บาท แล้วก็ได้เหรียญจอมพลป.พิบูลสงคราม 249596 นะครับพี่ๆปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับผมอันนี้แบบ เกจิปลุกเสกแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็ปิดได้เลยนะครับ องค์ต่อไปหมายเลข 5 ก็คือพระนอนหล่อโบราณ อันนี้คือแบบโอ้โหเก่าจริงนะพี่ๆแต่ว่าไม่ทราบที่นะครับเป็นหล่อประจำวันพิมพ์พระนอนโลหะนี่คือแบบบึกเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับดูนี่ดูโลหะนะครับผมพี่ๆดูนี่ เก่าแท้แน่นอนนะครับผม โลหะดีมากๆเลยนะครับตะบงตะไบนะครับผมท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะครับหมายเลข 6 ของเราก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆนี่หันข้างแกะบล็อกได้สวยมากๆผมชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษเลยนะพี่ๆคือแกะได้สวยมากๆเลยนะครับแกะบล็อกรุ่นอนุรักษ์ชาติปี 2538 นะพี่ๆนี่ราคา 200 ไม่มีแล้วนะพี่ๆถูกมากและหมายเลข 7 เลข 8 เลข 9 ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนกฐิน 50 นะพี่ๆอันนี้ซีลเดิมแล้วก็อันนี้ซีลหลุดไปนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับน่าเก็บราคา 200 ออกจากวัดปี 50 ก็ไม่ได้นะพี่ต้องเป็น100 200เลยนะทำบุญนะครับผมนี่ราคาเบาๆเลยนะครับแล้วก็ได้เหรียญพุ่งเข้าบินมาอันนี้คือสวยมากเลยรุ่นแจกทานอันนี้ก็นานๆมานะครับปี 2548 นะพี่ๆสวยมากเลยนะครับหมายเลข 11 ก็จะเป็นเหรียญพ่อขุนรามคำแหงนะครับผมนี่สมแป๊ดเลยนะพี่ๆปี 2510 อันนี้เกจิทั้งเหนือปลุกเสกแบบเยอะมากนะครับผมเป็นพิธีใหญ่นะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆหมายเลข 12 ก็เป็นพุทธชินราชนะครับ หลวงปู่บุตรดาถาวโรนะพี่ๆนี่สวยงามโหกิ๊บเลยนะพี่ๆคือไม่ได้ใช้เลยนะครับเก็บดีจริงๆนะครับผมหมายเลข 13 ของเราก็จะเป็นนางกวักหลวงพ่อกวยหลังยัน5นะพี่ๆเนี่ยเนื้อผงน้ำมันราคานี้ไม่มีแล้วนะครับผมแล้วก็ได้หมายเลข 14เขาก็เป็นหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับผมนี่สวยมากๆเลยเป็นสมเด็จวพรนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่เดี๋ยวให้ดูเนื้อนะพี่ๆเนื้อแบบ สวยมากๆเลยเป็นเนื้อผงผสมน้ำมันนะพี่ๆนี่ ดูง่ายมากๆนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็ปิดได้เลยนะครับราคานี้ไม่มีแล้วนะครับหมายเลข15ก็ เป็นนางกวักหลวงพ่อกวยนะครับผมเนื้อดินใบลานนะพี่ๆสวยงามนะครับหมายเลข16ของเราก็จะเป็นแหนบสกรีนหลวงพ่อขอมลงยาอันนี้คือกิ๊บเลยนะครับไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆราคาเบาๆเลยนะครับหมายเลข17อันนี้มาสมเด็จไม่ทราบที่นะครับในผิวหิ้งเก่าๆเลยนะครับผมหลังนี่คือปาดแบบธรรมชาติมากๆเลยนะครับผม ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้เนื้อดีมากๆเลยนะพี่ๆเนี่ยสมเด็จเก่าหิ้งๆแบบบ้านๆเลยนะครับผมองค์ที่18ก็ได้เหรียญในหลวงนั่งบัลลังก์นะครับให้2เหรียญเลยนะพี่ๆนี่ คือเหมามานะครับก็จะมาแบ่งปันกันนะครับ ปี39น่าเก็บมากๆเป็นพิธีใหญ่นะครับผมคือแบ่งปันกันไปนะครับหมายเลข19ก็คือประหลัดขิกเก่ามีจานเครื่องอย่างนี้ครับผมนี่ ราคานี้ก็ถูกมากนะครับพี่ๆหมายเลข20เป็นสมเด็จปกโพนี่ไม่ทราบที่เนื้อหาดีมากๆเลยนะครับผม นี่ปาดเดิมๆวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับพี่ๆ แบบว่ารวดเร็วหน่อยนะครับนี่สวยงามเนื้อแบบโอ้โห มีหน้ามีตาเลยนะพี่สังเกตนี่ เนื้อดีมากๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับสมเด็จเก่าๆเลยนะครับผมหมายเลข21ให้2เหรียญเลยเป็นพระแก้วนะครับผมนี่พระแก้วลงยาลงสีอย่างนี้นะครับผมนี่สวยๆร้านหลังก็จะเป็น ปี 2525 นะครับกรุงรัตนโกสินทร์นะครับผมหมายเลข 22 ก็ให้เหรียญนั่งบัลลังก์อีก2เหรียญนะพี่ๆนี่โอ้โห สวยมากๆกระบี่มีปอกด้วยมั้งครับนี่ท่านใดชอบก็อันนี้เหรียญแท้ดูง่ายนะพี่ๆอันนี้คือแบบเราเหมาบ้านทหารมาแล้วก็มาแบ่งกันนะครับผมยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่ๆวันนี้ก็ EP พิเศษนะครับใครเร็วใครได้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ทักทายกันหน่อยนะครับพี่ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ